จงทำกับเพื่อนให้เหมือนกับที่เราอยากให้เพื่อนทำกับเรา ฝันว่าตนเองเหาะหรือบินได้ ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ฝันฝันว่าเหาะหรือบินได้ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาคอยสนับสนุน คอยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มีโอกาสได้รับข้อเสนอบางอย่างที่ดีต่อตัวคุณและครอบครัว หากมีบุคคลใดนำข้อเสนอต่างๆเข้ามาพิจารณา ขอให้คุณนั้นรีบรับไว้ก่อนจะดี เพราะโอกาสประสบความสำเร็จนั้นมีสูงทีเดียว หากฝันลักษณะนี้ ถ้าฝันในช่วงเวลาหลังจากตีสามไปแล้ว จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เร็วมาก ฝันว่าตนเองบินหรือเหาะหรือลอยได้ แต่ตกลงมา ทำนายฝันได้ว่า ให้ระวังอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ที่จะทำให้ตกใจหรือเสียขวัญได้ในระยะนี้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง เข้ามากระทบจิตใจ หรือเรื่องราวเก่าๆ อาจหวนมาทำให้คุณฟุ้งซ่านได้อีกครั้ง ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าตนเองเหาะหรือบินได้ ตัวเลขที่ได้คือ ห้า หก แปด หรือ เก้า อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้น จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ